เออ ตอนนี้ทุกคนเขาใจจดใจจ่อมากเลยนะ อยากขับ
ผมผมก็อยากให้ออกมาดู
ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการบานปลายอีก EP หนึ่งนะครับผมก็อยู่กับน็อตเช่นเคยครับ วันนี้จะพาไปดูรถอีกหนึ่งคันที่เราซุ่มทำกันมาหลายปีมากๆแล้วนะครับ น่าจะมีห้าหกปีแล้วนะครับ ก็อยู่ใน stage ที่ใกล้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูที่อู่กันครับ ถึงแล้วครับ ไม่ใช่อันนี้นะ นี่ครับอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าคือรถอะไรแล้วไปถึงไหนแล้ว ช่างแหลมมาดีครับ ช่างแหลมขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ
สวัสดีครับครับ
ดีครับ
สวัสดีครับช่างแหลมมาดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับโดเดี๋ยวต้องปิดประตูก่อนเดี๋ยวรอ
ถ่ายวิดีโอ
ทำอะไรกันอ่ะสองคนเนี้ยฮะ
ไอ้สองตัวนี้มันรับแขกไม่เป็นไรไอ้สามตัวนี้มันเห่านะโอ้โห
รับแขกเหรอเราสองคนรับแขกเหรอ โอ้รับแขกจริง ไปไปไปขอเดินหน่อย ขอเดินหน่อย
ตัวดึงฝากระโปรงครับอันนี้ เออ เดิมที่มันมีเสาอากาศไหมเอ้ยไม่ไม่หมายถึงว่าติดรถมันมีแต่หมายถึงว่ากันรถมันมี
น่าจะมี น่าจะมี
โอ้ไม่รู้เลยอะ
เออ ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวต้องเปิดดูรูป
จริงๆอ่ะ ไม่จริงๆอ่ะเราน่าจะอุดเนี่ยเราอุดแต่ว่าเสาอากาศมันมีเดี๋ยวจะต้องคงใส่เสาอากาศไปเฉยๆเหรอ
นี่ครับมาดูรถเนาะ
เดี๋ยวเราต้องรอไปต่อกับวิทยุก่อนเนาะ
คันนี้คือ Alfa 2000 Spider นะครับ ก็เราทำมานานมากนะ นี่ก็ล้อก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปทำเนาะ
ต้องลงไปติดข้างล่าง
นี่แอบอยู่ในนี้ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ นี่ไฟใหม่ทุกอย่างใหม่หมดใส่กิ้ง อันนี้ก็จะเป็นพวกรถ Alfa ทั้งหลายนะครับ ก็เรามาทำสีทำเครื่องเนาะโหดูเครื่อง ดูความแจ่มของเครื่อง
ข้างในมัน
โอ้โหสุดจริงทุกอย่างใหม่หมด หม้อน้ำใหม่ คอมแอร์ใหม่ ฝาเครื่องทำใหม่ ทุกอย่างชุบซิงค์หมดทุกตัวนะครับ ใกล้จะสตาร์ทแล้วนะครับ เหลือเดินสายไฟพวกเนี้ยนิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะมาก
จริงๆอะผมหยอด
เนี่ยยางพวกนี้ก็เบิกใหม่หมด
แล้วเราก็ใช้ตรงเนี้ย
ถังน้ำมันที่เราสั่งถังใหม่มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครั้งใหม่
อันอันนี้ ตรงรุ่นเลยเหรอ
ใช่ แล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ย
ไฟเสียใส่แล้ว
ท่อเหรอแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อถ้อยเสีย
ใส่แล้วแต่ว่า
อ๋อ อยู่ตรง
อ๋อ
เรา
กลาง
มันจะปูมาแบบนี้เนาะ
ใช่
อ๋อ นี่เราสั่งถ้อยเสียตั้งแต่
หัวสุดท้ายแล้วเลย
ตั้งแต่หัวจดท้ายอะ
หัวสุดท้าย
ไม่เอี่ยม แสดงว่าก็คือเหลืออันนี้ใช่ไหมครับ เหลือท้ายเหลือเหลือถังน้ำมันหน่อยนึง
ไม่ไม่รายละเอียดที่มันต้องเก็บที่ผม
เออ
เดี๋ยวเราดูไอ้อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นใช้
อ๋ออันนี้แผงกลาง
ใช้ใช้ธรรมดามันเป็นแอร์ใช่ไหม
แอร์แอร์ไปอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออ
แต่ผมใช้ตัวนี้เป็นแอร์แล้วก็เรียกอะไรตัวน้ำยา
ขวาคือขวาคือน้ำยาคอมเพรสเซอร์เอ้ยน้ำน้ำยาแอร์ถูกไหม
มันอยู่นี้ใช่ไหมอ่าแล้วอันนี้อันนี้อันนี้คือปรับน้ำยา
อ่าตัวขวาตัวขวาคือน้ำยาแอร์
อันนี้พัดลมสองสาม
อ่า ว้าว
โอเค
อ๋อโอเค
และไอ้ส่วนพวกเนี้ยจริงๆมันมีแค่สามเห็นไหมมันเจาะพุนหมด ผมก็เลยย้ายตรงเนี้ยเอาที่ช่างไฟมาเดินมา แล้วก็ใส่เข้าไป
มันจะมีอะไรบ้าง
อ่า
ยังไม่ได้ไล่ดูเลยมันมีพัดลมมีไฟจอด มีปัดน้ำฝน
พัดลมคืออะไร
พัดลมเออพัดลมอะไร
ว่าพัดลมข้างหน้า ตอนตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง
ไมาแล้วพัดลมมันไม่ได้ติดตามเครื่องเหรอครับ
ไม่ ไม่ไม่เราเดินตามเครื่องไงเราเราต้องเดินเผื่อเราต้องเผื่อไม่เยอะเนื้อที่มันแคบ ที่ผมบอกว่าให้ทำไมผมไม่ไปตีบังลมก่อนอะไรใช่ป่ะมันต้องใส่เข้าไปแล้ววัดก่อน
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังมองว่าผมอาจจะใส่แค่อันเดียวสองสปีกแล้วผมจะใส่ข้างหน้า
ว้าว
เพราะข้างหน้ามันมี
มีที่อีก
เนื้อที่ มันก็จะสบายหน่อยมันก็คุมความร้อนเราได้
แล้วก็เราก็มีสวิตช์ไฟผ่าผ่าหมากใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไฟพม่า
อ่า
ส่วนตัวโชค
แล้วอีกสองอันคืออะไรอะครับ
โช้คกับคันเร่งมือ
ไม่ใช่ไอไอสวิตช์อะครับปัดน้ำฝนไหมครับ
มันมีปัดน้ำฝนด้วย แล้วมันมีไฟตัดหมอกหรืออะไรผมไม่รู้ไง แต่ตอนนี้
เออเดี๋ยวเขาต้องไปไล่อีกทีหนึ่ง
อ่า อันนี้ <laughs> ตอนนี้ภายในเราเป็นอย่างนี้ เบาะเบอะอะไรก็ขนมาหมดแล้วเนาะอันนี้คอนโซลเดิม คอนโซลเดิมนี่คือเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วมันจะมีบวมตรงนั้นนิดนึงอยู่ตรงนั้นอะแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเอาไงต่อ อยากขับแล้วอะช่างแหลม
ผมไม่อยากให้ออกแล้วครับผมรู้ว่า
อยากขับแล้วอะ
ผมไม่อยากให้ออกแล้วโอ้โห
อยากขับใจจะขาดแล้วอะ
จริงใช่ผม
อันนี้มันเป็นอะไรตอนนี้ อันนี้เป็นอะไร
ก็เป็นโช้คโช้คตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็คันเร่งมือตัวนี้แค่
อันนี้
ไม่แล้วไอ้ไอ้โช้คพวกนี้มันไว้ทำอะไรครับ
โช้คอะเราไม่ต้องดึงหรอกบ้านเราอากาศมันร้อน เวลารถตามไปติดก็ชอบดึงกันเงี้ยแล้วเวลาดึงเสร็จปั๊บมันชอบท่วม
ค้างเอาไว้นะมันก็จะท่วมคันเร่ง
นะมันท่วม
ซึ่งอันเนี้ยจริง
ถ้าเราไม่
ๆ มันก็ไม่ต่างอะไรจากคันเร่งเท้า อ๋อ นี่เขามีคู่มือแบบ คู่มือใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าแค่มีไอ้ที่เขี่ยบุหรี่ตรงใส่ก็จบแล้ว
นี่ อืมก็
แต่ตรงนี้มันไม่ไม่แนบเนาะ
อ่าไม่แน่
ชิ้นเนี้ยมันไม่แนบเนาะ
ไม่แน่ นี่ไงมันโกง
เออแล้วอย่างนี้ทำยังไงให้มันแนบได้ เพราะว่าตรงเนี้ยแนบแล้ว เพราะตรงนี้มีน็อต ตรงนี้ก็แนบเพราะมีน็อต ตรงกลางเนี่ยโก่ง
ผมไม่แน่ใจว่าผมจำได้ว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีน็อต
เนี่ย
มันจะใช้ตัวกดล็อก แต่คราวเนี้ยมันหัก มันก็ใช้น็อตยึดแทน
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ของเดิมเหรอ
ใช่
ไม่น่าจะซ่อมได้หรอกถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยพลาสติกมันโก่งเห็นปะพลาสติกมันโค้งเห็นไหม
ต่อไว้ไฟได้ไหม
อ๋อ ถ้าโก่งอะซ่อมไม่ได้แต่แตกอะซ่อมได้อะ
ไม่ได้โค้ง อันนี้จะเอาไปซ่อมอะไร ไม่มีอะไรแตก
นี่
นี่ไง นี่ไงแตก
อ๋อโอเค
นิดหน่อย
ถ้างั้นเอาไงต่อ สรุปเอายังไงต่อ สรุปว่า
ไม่เอางี้แอร์โอเคไหมถ้าแอร์โอเค ผมก็จะเดินแอร์เงี้ย
แอร์โอเคผมไม่ได้ติดนะก็ก็ได้
อ่าแล้วก็นี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
แอร์นี่เนาะแอร์เนี่ยเดิมอ่ะมันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
มันเป็นตู้ มันเป็นตู้เก่าฝังห้อยอยู่ตรงฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นใช่ไหมอืม
ใช่แล้วก็มีสวิตช์ป๊อกแป๊กอะไรที่ผมติดไปอะครับ
อืม อืม
มันน่าจะเป็นแอร์แบบแอร์บ้านเราอ่ะแอร์แขวนธรรมดา
แขวน
ก็คือไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใส่อย่างนี้แล้วก็
อ่า ถ้าใส่อย่างนี้
ช่างช่างแหลมก็ใช้วิธีการดึงเอาก็ได้
ดึงลงมา อ่า ดึงลงมา
ผมว่าผมว่ามันดึงสักจังหวะหนึ่งเดี๋ยวมันก็คงอยู่อ่ะ
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้น
เอออ๋อหลายสิ่งครับ
แล้วช่างแหลมจะดึงยังไง
ช่างช่างแหลมครับ ฝาท้ายเนี่ยตรงนี้มีอะไรปิดไหมครับ
ฮะ
ชิ้นเนี้ยมีอะไรปิดไหม
ไม่ไม่มี อืม
ช่างแหลมตรงนี้ทำอะไรได้บ้างอะไม่สวยเลยนะ
อืมนี่เดินเข้ามา
ต้องไม่ให้อู่สีเก็บมั้งเนี่ย เนี่ยมันพ่นเยิ้มหมดเลยตรงเนี้ย
ไม่ มันเป็นไอ้นี่กันสถานไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับตรงนี้ไม่มี
ผมมันเป็นยิงยิงซิลิโคน มันเป็นยิงซิลิโคน เพราะว่าฝามันประเด็ด มันกลัวสถานไง
อันนี้นะน็อต
มันคืออะไรอะหน้าตาเป็นไง
มันฝา ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกล่องหรือเปล่าผมต้องไปหาของ
อ่าไฟตรงนี้ อ่า อ่าขอดูหน่อย
มันจะเป็นจะครอบอย่างนี้ป่ะ แล้วก็จะมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเอ๊ะแล้วอันนี้อยู่ตรงไหน
หมายถึงมันต้องติดนี่ไง
อ๋อ อยู่ตรงนั้นเหรอ
อ่ะมันไม่ มันคล้ายๆอย่างนี้นะ มันไม่ใช่แบบนี้นะ มันคล้ายๆอย่างเงี้ย แล้วฝาโปรงหน้าก็น่าจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ฝาโปรงหน้า
อ่ะเดี๋ยวผมลองไปหาดูก่อนนะ
แล้วก็มีวิทยุเนาะซึ่งจะโบเอาไว้ แล้วลำโพงเดิมมันอยู่ตรงไหน
อ่า ลำโพงไม่มี แสดงว่ามันไม่ได้ติดวิทยุมาพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า แต่มันมีเสานะ เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนมีเสาไหม
เสามีนี่ไงเสามันอยู่นี่ไง
โอเค
เสามันมันมีแต่
อ่าก็เดี๋ยวก็ใส่เสาไปก่อน แล้ววิทยุก็โบโบไว้
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปใส่ก็ไปใส่
ใช่ ใช่
อืม
มันเป็นสองอัน
ตอนนี้ก็คือให้ทำอะไร อันนี้ก็คือต้องใส่ใส่หนังเข้าไปข้างใน
มันน่าจะเป็นเหมือนโฟมอะ
ใส่อะไรให้แข็ง ใส่โฟมข้างในแต่
ต้องใส่วะเออเนี่ยใช่
เออ
ใช้ใช้แผ่นนี้เหมือนเดิมได้
จะ
ก็ดี
เอออ๋อนี่ไงเฮียลำโพง
เออ มันต้องมีลำโพงไง
ไม่ไม่แต่ตัวลำโพงมันไม่มี
ไม่มีอ่ะแต่นี่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
นี่ข้างๆอ่า
น่าจะอยู่แถวนี้ไหม
เนี่ยที่เจ็ดข้างหน้า
ใช่ไหม
รองเท้าเหรอ
อ๋อ ลงขาเหรอ
แต่มันไม่มี
ก็เราก็ต้องใส่ไหม ก็เก็บเอาไว้ แล้วเดี๋ยวถ้าเรา
ไม่ไม่อันนี้เราต้องใส่
ไม่แต่สุดท้ายมันต้องใส่
อ่า
ไม่อันนี้ต้องใส่แต่หมายถึงลำโพงอะ
อ่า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 
ถ้าเราทำมันก็ต้องไปเจาะ
เออ อันนี้พลาสติกใช่ป่ะครับ
พลาสติก
พวกนี้ผมเบิกหมดเลยนะครับ
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เนี่ย ยางขอบพวกเนี้ย
แต่ที่อันนี้อย่าลืมนะผม
มือเปิดตรงเนี้ยเบิกใหม่หมดทุกอย่าง
ไม่เดี๋ยวเอาไปกองกันอยู่แล้ว
หลังคานี่ผมก็เบิกใหม่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
กระจกพวกนี้เดิมหมดทุกบานเลยนะคันนี้ นี่สตาร์ทได้ยังครับช่างแหลม
ยังครับ
ตอนนี้ทุกคนเขาใจจดใจจ่อมากเลยนะ
ทำไม
อยากขับ
ผมผมไม่อยากให้ออกไม่ผมไม่อยาก นี่อะ
เออ
แล้วมันมีเศษอยู่ไหม
ไม่มีครับ มัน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 แตกมาก่อนแล้วครับ
มุมตรงนี้ต้องเต็ม
เนี่ยเนี่ยมันเป็นแค่เนี้ย
อ๋อชิ้น ชิ้นนี้มันแตกเยอะเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดู เอาไปให้เขาก่อนแล้วไอ้ชิ้นลำโพงหน้าเอาไหมไอ้ไอ้อันนู้นอะเอาไปด้วยก็ได้นะ ถ้าไม่มีลำโพงอะ ตีปิดไปเลยปะล่ะ
อืมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
เออก็ได้หมดได้หมด แต่พวกนี้มันแตกหมดอะเนี่ยพวกนี้ อืมพวกนี้ซ่อมได้
อันนี้เราปิดได้ไหม หรือว่า
เดี๋ยวดูซิมีอะไรอะไรบ้าง อะไรตรงนี้มีทุกอย่างเลยเนี่ย อู่ในบ้านของจริงนะครับบ้านตอนนี้เป้าหมายก็คือคันนี้เป็นหลักเลยนะครับ คันเดียวคันอื่นรอก่อน ผมก็มีมีแบบนี้ แบบเนี้ยอยู่ที่บ้านอีกสองคันนะครับ ก็เดี๋ยวรอคิวต่อทำก็วางแผนไว้แล้วแหละว่าจะช่วงประมาณไหนเนาะแต่ว่าคัน Spider เนี่ย อยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะครับ เอ่อตั้งแต่ผมจบมหาลัยอะ น่าจะปีสองพันยี่สิบเอ่อ no สองพันสิบหกประมาณเนี้ยสองพันสิบหกสองพันสิบเจ็ดประมาณเนี้ยครับเราก็รถเริ่มย้ายมาทำทำในอู่พ่อคอนไอ้กันชนหน้าพ่อต้องไปชุบเนาะแต่ไม่รู้ขัดขึ้นป่ะนะ มันเหมือนมันมีเหมือนมันมีสนิมเลย ช่างแหลมกระจังหน้านี่ชุบพ่อกระจังหน้าชุบอย่างแสดงว่าต้องขัดโลโก้ข้างหน้านี่หมองมากนะตอนเนี้ยเนี่ยมันเหมือนมันติดกาวอยู่เนี่ยเนี่ย
อาจจะไม่ได้ชุบอันนั้นอาจจะอันเก่า
เนี่ย เอออันเนี้ยเออเดี๋ยวไปเบิกเอา
ซื้อมาใส่ใหม่ก็ได้
ช่างแหลมล้อไม่คืนนะล้อที่ใส่อยู่อะไม่คืนนะ
ไม่เนี่ยมันมันไม่แน่แบบผม
อย่างว่านะครับ ต้องอธิบายแบบนี้เนาะคือรถ 2,000 Spider อะมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับในบ้านเราเนาะเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่แบบช่างหนึ่งคนจะได้ทำรถรุ่นเนี้ยก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเคยทำหรือไม่เคยทำในอดีต แต่ว่าก็มีความรู้พื้นฐานเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ Alfa อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ apply ใช้กันได้นะครับ เพียงแต่ว่าอะไหล่บางตัวหน้าตาอาจจะไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องพูดตามตรงคือรุ่นเนี้ยมันคือ 2,000 มันคือ Alfa 2000 Spider อะเป็นรุ่นซีรีส์2นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นโมเดลที่ผมมองว่าเป็นโมเดลที่คลาสสิกแล้วกันเนาะ คือก่อนหน้านี้มันจะมีตัวที่เป็นท้ายมนด้วยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ มันจะมีตัวที่เป็นท้ายมนแต่ว่าตัวท้ายมนเนี่ยคือตัวซีรีส์1นะครับ แล้วก็บ้านเรามีน้อยมากๆ แล้วก็เครื่องก็จะเป็นเครื่องเล็กกว่านี้ อันนี้เป็นเครื่อง 2,000 เนาะ ก็จะขับสนุกหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยพอเป็นซีรีส์2อะไฟหน้าตรงเนี้ยก็จะมีกรอบ เนี่ยตรงนี้จะมีกรอบ มันจะผมหารูปซีรีส์3กับซีรีส์2เทียบให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับ ก็อะไรที่ต้องแก้อะไรที่ต้องซ่อมก็ก็ต้องซ่อมเนาะเพราะว่าของบางอย่างก็ไม่ได้มีเบิกทุกชิ้นนะครับ อันไหนเบิกได้ก็เดี๋ยวผมก็เบิกเนาะเหลืออีกนิดเดียวเองครับก็เครื่องลงมาในรถเรียบร้อยแล้วหลาย ๆ อย่างลงไปในรถเรียบร้อยแล้วก็ขาดไม่เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่ายังไงกันต่อ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปบุรีรัมย์นะครับ
โอ้โหลงสนามเหรอ
ขับไปบุรีรัมย์เขามีงานรถคลาสสิกที่บุรีรัมย์
ไอซูอ่ะ
ไม่ครับของกลุ่มอะไรพวก
พี่บัน
พวกรถคลาสสิกอะน่าจะพวกพี่บันอะ
ของพี่บัน
อ่ะเรื่องใหม่ครับ เห็นเหล็กข้างหลังไหม ไปดูกัน
ไม่แต่มันเป็นปัญหามันคือตรงนี้สองข้างเนี่ย
ไม่แล้วเดิมทีไอ้ขาวๆมันมีด้วยเหรอ
เออไม่รู้เห็นก็ไปดู
แต่เหล็กอะผมว่าเหล็กก็ไม่เดิม
เออเนาะไอ้เหล็กตัวเนี้ยเนาะ
ใช่
ผมไม่ค่อยผ่านตา มันมันเหมือนเอาป้ามันจะใส่อย่างนี้เหรอเหมือนมันตีทำขึ้นมาใหม่เพื่อจะปิดผ้าไหม
อืม ใช่ ใช่
มันก็เลยกลายเป็นสะดุดตาไปไง
ไม่เป็นไรเราก็ใช้วิธีการเปิดหลังคาขับตลอดเวลาก็ไม่เห็นแล้วเหล็ก
No! God, please, no! No! No!
เอาแล้วผมตก
เหล็กมันอยู่ข้างในป่ะ
ไม่ ผมว่าผมว่ามันไม่มีเหล็กหรอกด้วยความว่าผ้ามันสั้นเขากลัวขันบีบไปแล้วมันจะไม่อยู่มั้ง
เออ ก็เลยเอาเหล็กมาใส่
เนาะ ก็เหล็กมาหน้ามันก็จะแข็งแรงขึ้น
เนี่ยด้านหน้าเก่ามันเป็นอย่างนี้ตามันเป็นอย่างนี้
อ๋อ เออ
เพราะว่าตานั้นมันคนละตาเปล่าไม่รู้
อันนี้เหรอ
ไม่เหมือนทีเดียวนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไอ้นี่ก็ไม่เหมือน
ไม่ไม่
อันนี้เล็กเล็กกว่าอันนี้
ไม่ไม่อันนี้กับอันนี้คนละตัวกันนะเฮีย
เออ เออ ก็แน่ดิ
เออ
อันนี้เป็นพลาสติก
แสดงว่าตอนรถเรามามันเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้เขาเอาอะไรมาติดไม่รู้
เออ
อ๋อนี่เฮียไม่ได้ซื้อเหรอ
อันนี้ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเอาของใครมาใส่แต่ตัวนี้ตัวแพงเลย
ตัวนี้ตัวแพงเหรอ
ตัวแพงเป็นกระเบื้อง เอ้ยเขาเรียกอะไรนะลง
อ่าลงยาลงยาเออลงยา
เออลงยาเออลงยา
อ่ะเดี๋ยวไปหาแล้วกันมาใส่
อ่ะช่างแหลมเราสรุปกันอีกที
เดี๋ยวเราซื้อไฟนะ
ไฟมีไฟเก๋งข้างหลัง ฝาโปรงหน้า
อ่า อ่า
สองชิ้น
ใช่
แล้วก็ แล้วก็มีไอ้ที่ปรับปรับแอร์แผงแอร์ไอ้ไอ้แผ่นฝั่งซ้าย
อ่า แล้วก็อะไรนะยางกันฝุ่นคันเกียร์สองชั้น
ยางกันฝุ่นคันเกียร์สองชั้น
ผมซื้อผมซื้อมา มันไม่มี
หมายถึงไอ้ชิ้นกลมๆเนี่ยเหรอ
ผมซื้อ ใช่ใช่ มันขาดแล้ว ผมซื้อยังไม่ทันได้ไปไหน
อ๋อไอ้หัวข้างบนใช่ไหมอ่าโอเค แล้วมีอะไรอีก
ซื้อซื้อสั่งนอกมาให้ผมแล้วกัน ผมตัดตัวนี้ไม่อยากจะเก็บไว้นาน
อืม อ่าแล้วมีอะไรไหนอีก
นั่นแหละของที่ผมผมอยากได้
โอเค มีแค่นี้
อาทิตย์หน้าได้นะ
ประมาณนั้น ถ้าถ้ามีของนะ
ไม่คันเกียร์คือเรื่องเรื่องอะเวลาผมใส่ใช่ปะผมก็จะปูพรมแล้วใส่เบาะเพราะมันต้องมาใส่คันเกียร์ก่อนมันถึงจะปูพรมต่อได้
โอเค เดี๋ยวดูให้ก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ดูให้
คืนนี้ดูเลย
แต่ว่าสรุปล้อให้ใช่ไหม
พูดหลายรอบแล้วไม่ต้องให้ขายก็ได้
เออ
เราซื้อ
โหล้อกระทานี่สวยเลย ซื้อที่ไหน
ฝาใหญ่ๆ
อันนี้รถคันนี้รถคันไหน
นี่ของคันนี้เขา
อ๋อของลูกค้าเหรอ
ของลูกค้าของลูกค้าของลูกค้าผม
อยู่ที่เอาของก็ไม่ขายไม่ได้
ของลูกค้า
มันหายากเพราะว่ามันเป็นสี่รูไงนี่รถของคุณนัทชัย มามาทำตั้งแต่ปีวันที่แปดเดือนสี่ปีหกศูนย์
ทำสี
วันนี้วันที่ห้าเดือนแปดปีหกหกหกปีแล้วครับ
ใช่ มันจะต้องเป็นเป็น
กับรถคันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วใครจะเล่นรถคลาสสิกซื้อรถที่เขาทำเสร็จแล้วดีกว่าครับ เหนื่อยน้อยกว่าเยอะ
ไม่ผมหาอยู่ผม
คันถัดไปก็ผมคุยทั้งสีแล้วนะ
จับมาเลย
เมื่อคืนเขาไปอยู่บ้านผมเลยเมื่อคืนเนี้ยทั้งสีอะ
เอาคุยกันเรื่องคันถัดไปแล้ว
ผมยังบอกว่าเปิดเปิดฝาฝาท้ายได้แล้วไงเขาเป็นคนไปเปิดให้ผม ทั้งสีอะ
อยากได้ล้อกระทะ ผมว่าใส่ล้อกระทะสวย คือคือต่อให้ไม่ใส่คันเนี้ย ผมก็ใส่คันที่ที่บ้านได้เออ
ผมยังมีอีกตั้งหลายคันเออสองคัน
ลูกค้าลงมาชุดหนึ่ง
เอาละ
แต่ผมไม่ได้ขายนะหมายถึงผมผมกำลังมองหาอยู่ว่าผมเคยเห็นของ
ถ้ามีห้าร้อยยิ่งดีเลย
โอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ร้อนมากเลยนะ ก็เสร็จสรรพครับภารกิจวันนี้นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะ ของรถ Alfa 2000 Spider ของผมนะครับ ก็คันนี้ยังไม่เคยได้อยู่ในคลิปมาเลยเนาะก็เป็นครั้งแรกแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาที่อู่นี้เหมือนกันนะครับปกติคันนี้ภารกิจหลักจะเป็นพ่อทำนะครับ <laughs> ก็พ่อก็จะ work ใกล้ชิดกับช่างมากกว่าเนาะก็ปล่อยแกนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตครับ คิดว่าคงไม่น่านานมากนะ ผมว่าเต็มที่ก็อาจจะสักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่เนาะเพราะว่าตอนนี้ใกล้หมดแล้วครับ เดินสายฟงสายไฟอะไรหลาย ๆ อย่าง ใกล้เสร็จมากๆแล้วนะครับ เหลือภายนงภายในก็ขาดกระจุกกระจิก เดี๋ยวสั่งของมาเสร็จก็ลุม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 ประกอบก็น่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องนี้ด้วยเนาะไว้มีคลิปใหม่ไปทำอะไรก็เดี๋ยวไว้รับชมกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย。